นี่เรียกว่า ให้พิจารณาความจริงเหล่านี้ เมื่อไรจิตเรามีสัมปยุตมีความยึดมั่นมีฝังอยู่ร่างกายนี้อยู่ ในความทุกข์ของใจนะ ย่อมปรากฏได้ ความทุกข์ของใจมันผ่านมาหลายทางด้วยกัน ผ่านมาทางกาย ของเราเนี่ย มันก็ส่วนหนึ่ง นี่ว่าเป็นสภาวะทุกข์ทุกข์ประจำขันธ์ เช่นว่าเรานั่งนานๆเป็นทุกข์ได้อย่างไร เรานอนนานๆเป็นทุกข์ได้อย่างไรเรายืนนานๆหรือเดินนานๆทั้งหมดเป็นทุกข์ได้ แม้แต่นอนอย่างเดียวเนี่ยนอนท่าเดียวนานๆก็เป็นทุกข์ได้ต้องพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นทุกข์กันเอง มีความทุกข์ของของคนเราอยู่ที่ใจ ส่วนกายที่ว่ามาเนี่ยเป็นเส้นทางหรือเป็นแนวทางที่ให้ทุกข์ผ่านมาหาใจเท่านั้นเองเรียกว่าการสัมผัส แต่ว่าเมื่อมีปัญญาดูที่ว่าจาตาเราเนี่ย ไปเห็นในสิ่งที่ไม่ชอบใจขึ้นมาเนี่ย คำว่าเห็นเป็นอีกส่วนหนึ่ง เรื่องของตาเรียกว่าวิญญาณในตา สิ่งที่ไม่ชอบใจเนี่ยเรื่องมโน เรื่องจิตใจ คือไม่ถูกใจของเราขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นทุกข์ขึ้นมาได้ หูได้ยินเสียงก็เหมือนกันเสียงที่ชอบใจก็เกิด เป็นอารมณ์ที่ชอบใจขึ้นมา เรียกว่าอิทธารมณ์ ฟังสิ่งต่างๆไม่ชอบใจก็เป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะใจเราไม่ชอบแล้วของสิ่ง ในเสียงนั้นนะ สิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบนี่เองจึงเป็นฐานแห่งความทุกข์ ให้เราพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆคนเราในโลกนี้จะให้มีความชอบใจทั้งหมดตลอดถึงวันตายไม่ได้ มันจะมีสิ่งที่ไม่ชอบใจอยู่ฝังอยู่ เพราะใจเรายังมีกิเลสมีตัณหามีอาสวะ มันต้องเป็นอย่างนั้น มีการพิจารณาความทุกข์เอาใจเป็นหลักเอาไว้ ส่วนทุกข์ทางกายเป็นเป็นหลักประกอบเฉยๆ เพราะกายเราจริงๆแล้วคือทุกข์ไม่มี ดูคนตายก็แล้วกันนะเขาทุกข์ไหม จะเอามีดไปสำเละไปสับไปฟันแล้วไป ร่างกายไฟเผาที่มันก็ไม่ทุกข์ไม่เป็น ร่างกายเนี่ย มันไม่ร้องอะไรเลย อันนี้เราต้องมาพิจารณาทุกข์อยู่ที่ใจ การพิจารณาเหล่านี้คือว่าทำไมพิจารณาล่ะ คือเราจะไม่หลงกับสิ่งเหล่านี้ความทุกข์กับว่าทุกข์ขังมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจนี่ ให้เราสนใจให้เป็นก็ว่าทุกข์เพราะความอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์เนี่ย นี่เพราะว่าใจเรามันมันความยึดมั่นถือมั่นของร่างกายส่วนนี้อยู่ มันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาทีนี้ ทีนี้สิ่งอื่นน่ะสิ่งภายนอกอ่ะเรามีความยึดมั่นถือมั่นอีก ทุกสิ่งย่อมเกิดเป็นทุกข์ทั้งนั้น ตัวอย่างสิ่งภายนอกใช่ว่ายึดคนนั้นบ้างยึดคนนี้บ้าง ว่านี่เป็นเพื่อนเราพ่อเราแม่เราหลานเราให้ก็แล้วแต่ หรือสิ่งของของเราก็แล้วแต่ เมื่อไปยึดสิ่งของสิ่งนั้นเป็นของเราสิ่งนั้นจะก่อให้เราเป็นทุกข์ได้ นี่ข้อเป็นของเราแต่ไหนก็อุปทานขันธ์เป็นความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นหายก่อให้เกิดทุกข์ ดังนั้นการฝึกใจเราว่า ให้เราสอนใจอยู่เสมอๆว่าเราจะไปยึดติดกับของสิ่งใด นี่หลักภาวนาการฝึกปัญญา